ปลาเทโพทอดน้ำปลา น่ากินมาก อันนี้1 จานนะ150โอ้โหเยอะจัง อือหือ ต้มยำปลาลึงครับ สวยจัด
มาเลยลูกเก็บช้อนมาให้ยายที่ไหน
อือหือ พริกขั่วพริกสด จุกจุก
วันนี้มาดวงดี
เทโพทอดน้ำปลาก็ลงกระทะไป ช่วงเย็นก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับผม มีหนึ่งสองชุดหรือหนึ่งชุดนะ
หนึ่ง
โอ้ ชุดเท่าไหร่ครับ
150
150ครับ
นมมันไม่ได้นมนะ
นมไม่เอาถ้านมหนูมี ชุดเลย
ตัดเผ็ดปลาเทโพครับ แกงลงกระทะไป ครัวสมรครับอันนี้ตอนเย็น ต้องอุดจมูกรอไว้ก่อน ไม่ไหวเปิดพัดลมมั้ยนะ เผ็ดไม่เผ็ดบอกได้นะผมใส่พริกแกงด้วยพริกสดด้วย อย่างนี้เราผัดทีละกี่ชุดอะ
อันนี้ก็สั่งมา2 จาน
ทำทีเดียวเลยไง
ทีเดียวเลย
<coughs> ในเรื่อง
แกงป่ามีไหม
แกงป่าไม่มี ต้มสาม แกะกะทิมาให้กล่อง
นี่ครับเราก็แล้วแต่เนื้อครับ ปลาเทโพของเรา ตกกันมาเองครับโดยอาจารย์นนท์ ส่งที่ร้านเราครับ
หันไปแนวนี้หยอดได้ยาว
เนื้อปลาลงเลยครับ สองชุดนะเยอะเลย ลูกค้าสั่งเผ็ดใช่ไหมเนี่ย
ปานกลางค่ะ
ปานกลาง
ผัดกี่จาน
ใส่เพิ่มอีกอ่ะโอ้โหเต็มกระทะ
ไปสลับ
สำหรับกระทะครับ ทอดครับปลาเทโพทอดน้ำปลา
จะเหลืองแล้ว
ทอดตั้งแต่เช้ามาแล้ว น่ากินมากผัดเผ็ดกบครับ กบจานเท่าไหร่
80
80 บาทครับผม นี่ก็2 จานนะ
จานเดียวค่ะ
จานเดียว ลงมาเยอะจาน
ก็เดี๋ยวมันก็ติดกระทะไปหมดเลยเหลือหน่อยดิ
อ๋อแล้วที่กระทะ
คั่วแห้ง
คั่วแห้ง อ๋อว่าเยอะ
ไปงั้นกระทะหมดแล้ว
อ๋อ
กว่าจะได้ลงจานก็เหลือน้อยเดียว
คั่วแห้งคั่วแห้งครับผัดกบ มาดูนี่มันครับโอ้โหปลาเทโพทอดน้ำปลา น่ากินมาก อันนี้หนึ่งจานนะ150โอ้โหเยอะจัง
ไม่รู้เนี่ย
น่ากินมากเลยทอดเก่งจังเลย สวยงาม ลากไปเลยนั่นแหละ
กบกระเทียมไม่มีพี่ มันจะเป็นที่นี่จะสับไปหมดแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
สวยจัด หนึ่งจานครับ150ครับผมเทโพทอดน้ำปลาครับผมกบแล้วก็เสร็จแล้วครับ นี่ขุน เยอะเนี่ย80
ไม่แห้งไม่เอาตังค์อ่ะ
ไม่แห้งไม่เอาตังค์ครับ ถ่ายแล้วครับนี่ครับ80โจ๊ะผัดกบ อ่ะแกงปลากันต่อ อันนี้เป็นไงครับอีกชุดนึงโอ้โห ดูการใส่กะเพรานะครับ เป็นการเปี้ยงลงไปนะฮะ
ไม่เฟียงแล้ววันเนี้ย
นี่ไง
จ้องอยู่
จ้อง น่ากินนะคลุกคลิก สองจานจานละ50
ขอจานกับข้าวอีกใบด้วย
อือหือ
ออกได้เลยเนี่ย
จับง่ายพอแล้วเนี่ย เดี๋ยวตรงนั้นเลย
น่ารับประทานมากครับผม ผัดเผ็ดปลาเทโพครับ ไหวครับ หน้าไม่งอรอไม่นานครับ
อ๋อ
หน้างอ
ต้มยำปลาลึง
ต้มยำปลาลึงนะครับหรือว่าปลาเสยู เสร็จอีกแล้วครับ <coughs> เทโพทอดน้ำปลา ประสบการณ์การทอดครับ ทอดมาไม่ต่ำกว่า1 ตันนะครับตั้งแต่เปิดร้านมา น่ากินมากคุยนี้โจะปรุงนะ
ไม่ปรุงวันนี้
นี่โอ้โห สุดจัด
สวยมาก
เทโพทอดน้ำปลา ทีมงานครับ โจ๊ะโจ๊ะ อ้าวชุดที่3โอ้โหปลาเยอะนี่ครับ <coughs> ยังไม่หมดนะครับหั่นอยู่อีก จานไม่เล็กเลยครับเท่าไหร่เนี่ยนะ250
สองร้อย
จานละ250นะครับมีกี่ปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาแดง ปลาน้ำเงินถ้ามีก็เท่ากันไง ดูเนื้อนี่ จุกจุกลงอีกโอ้โหอุ้ย
เคี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เกี่ยวเลยครับผมวันนี้สุกยากหน่อย น่ารับประทานมากผมกิมจีปลาเนื้ออ่อนครับนี่เป็นต้มยำปลาลึงนะครับ ปลาลึงหรือว่าปลาสายยูนะฮะ
ทอดระวังกระเด็นเด้อ
ยังไม่พอนะครับใส่พริก
มันต้องเลือกเอาไม่มันให้เขาไงต้มอ่ะ
โอ้ ก็ต้องเอาไม่มันใช่ไหม
ใช่ถ้ามันไม่อร่อย
แน่นอนจริงละเอียดน่าดู กี่ที่นะ
สาม
3เท่าไหร่150เหมือนกัน
ใช่ หม้อละ150
ซื้อเป็นถ้วย
ถ้วย ละ100
ไหวครับ3เตา หน้าไม่งอรอไม่นานครับดูครับนี่งอครับงอหน้างอ ใบมะกรูด ฉีกจะหอมกว่าซอยแน่นอนโหระพานะครับนี่ แน่น น่ากินมาก นะครับลูกค้าก็มาเต็มร้านนะครับผม ช่วงเย็นครับผมมื้อเย็น ครัวสมรปลาแม่น้ำครับชัยนาท บรรยากาศดีครับติดริมน้ำครับผม ต้มยำปลาลึงครับ สวยจัด
ข่าวโบ๊ะ
ขาวจั๊วะ ฝีมือการแล่ของลุงเมียน
ช้อนมาเลยลูกเตรียมช้อนมาให้เลยเอานี่ไหน
พริกขั่วพริกสด ใบกะเพรา ไปครับเสิร์ฟซูชิปลาน้ำเงินเสร็จแล้วครับ เฮ้ยปลาเนื้ออ่อน250ครับต่อจาน ดู
โทรศัพท์สวยจริงๆเลย
จุกจุก
วันนี้มาดวงดี
นี่นะ
น่ากินมากเลย
ยังหมายโทรเรียกเลย
เจ๊ก็ทำนิ่มนวล
หน้าไม่งอรอไม่นาน
เดี๋ยวให้มันไฟก่อน
เสิร์ฟ ชูชีปลาเนื้ออ่อนครับผมไปเสิร์ฟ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 
ดังเลยเนี่ยวันเนี้ย
เอาเลยจ้ารับเลยจ้าโหชัดหน่อยสิลูก
ทอด
ลูกค้าเยอะครับผมเต็มร้าน
แกงป่าสองชุดทอดต่อไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยผมกดติดตามครับมาอุดหนุนร้านครัวสมรได้นะผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
อะไร
เป็นสามเลย
ครับบรรยากาศร้านครับผม ติดริมน้ำครับผม บรรยากาศยามเย็นครับ เรียนเชิญได้ครับทุกท่านที่ร้านครัวสมรครับผม <coughs>